สวัสดีค่ะพ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC คุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ FC ครูเหมียวนำ FC ครูมุกนำเด้มื้อนี้ก็วันที่ 6 พฤษภาคม 2567 นะคะ มาทักทายยามแลงๆแหน่จักหน่อย คิดได้ว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดของครูมุก วรพงษ์นะคะ ก็ถือโอกาสอวยพรวันเกิดนะคะ ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย มีเงินมีทองใช้สบายๆ นะคะ บ่ให้ลำบากคนอื่นนะคะ ก็เลยมาเอ่ยมากล่าวเพื่อพ่อแม่ FC หลายๆคนหลายท่าน อยากมาให้กำลังใจครูมุก วรพงษ์นำกันกับคุณครูแมวเหมียวเนาะ เฮาเป็นยูทูบเบอร์ ผ่านการอวยพรวันเกิดธรรมดาธรรมดาก็อาจจะธรรมดาไปนะคะ ก็ขออวยพรวันเกิดครูมุก วรพงษ์ผ่านโลกออนไลน์นะคะ ให้มีความสุขนะคะ พ่อแม่ FC หลายๆคนที่เป็น FC ของครูมุก วรพงษ์ก็ร่วมอวยพรวันเกิดครูมุกของเฮานะคะ ได้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ หลายๆคนก็ได้ฟังผลงานในการแต่งเพลงของเพิ่น เพลงเกี่ยวกับหมอลำเนาะ เกี่ยวกับไอ้นักดนตรีศิลปินที่เพิ่นชื่นชมชื่นชอบ หลายๆเพลงที่แต่งมาก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษหนึ่ง อยากให้กำลังใจเพิ่นนะคะ ก็ให้ทุกคนทุกท่านได้ร่วมอวยพรวันเกิดนำกันกับคุณครูนะคะ ก็มีผลงานเพลงของเพิ่นเป็นมุก วรพงษ์นะคะ เป็นการให้กำลังใจ และก็สุขสันต์วันเกิดเด้ออ้ายเด้อ พ่อแม่ FC ทุกคนก็ให้กำลังใจ ให้อ้ายสุขภาพดี มีแฮง มีกำลัง มีสมองการคิดที่ดี แต่งเพลงให้เฮาได้ฟัง แล้วก็อยู่หยังเกาะ เป็นคนสำคัญในครอบครัวนำกันไป แล้วก็เป็นคนสำคัญ เป็นคนพิเศษสำหรับพ่อแม่ FC นำกันเด้อจ้ะ สุขสันต์วันเกิดจ้า มุก วรพงษ์ สวัสดีค่ะ
มุก วรพงษ์ คนที่มั่นคงและจริงใจ ทำช่องยูทูบเอาไว้ เพื่อเป็นบันไดไต่ฝัน แม้นเพียงนิดหน่อย จากน้อยเป็นร้อยเป็นพัน FC อย่าได้ปิดกั้น ขอเป็นแรงใจให้ผมสักที ยอดวิวไม่ปัง คลิปผมก็ยังต้องฝึกฝน ขึ้นไลฟ์ไม่มีผู้คน สู้ไปไม่เคยถอยหนี ขอสร้างผลงาน ฝึกฝนกลวิธี ยูทูบน้องใหม่คนนี้ ฝากแฟนให้กำลังใจ ขอจับมือหน่อย เกี่ยวก้อยกันไว้ใให้แน่น พี่น้องต่างแดน หรือว่าอยู่ที่เมืองไทย ก้าวเดินพร้อมกัน เป้าหมายใกล้ถึงเส้นชัย วันหนึ่งหวังว่าคงได้ ถึงฝันวันที่รอคอย มุกวรพงษ์ผมขอยืนยงและยืนยัน ขอบคุณแฟนๆทุกท่าน ช่วยกันติดตามไม่น้อย กดไลค์กดแชร์ แรงใจไม่มีวันถอย เข้าชมคลิปวันละหน่อย ผมแสนปลื้มใจ ไม่ลืม FC ขอจับมือหน่อย เกี่ยวก้อยกันไว้ให้แน่น พี่น้องต่างแดน หรือว่าอยู่ที่เมืองไทย ก้าวเดินพร้อมกัน เป้าหมายใกล้ถึงเส้นชัย วันหนึ่งหวังว่าคงได้ ถึงฝันวันที่รอคอย มุกวรพงษ์ผมขอยืนยงและยืนยัน ขอบคุณแฟนๆทุกท่าน ช่วยกันติดตามไม่น้อย กดไลค์กดแชร์ แรงใจไม่มีวันถอย เข้าชมคลิปวันละหน่อย ผมแสนปลื้มใจไม่ลืม FC เข้าชมคลิปวันละหน่อย ผมแสนปลื้มใจ ไม่ลืม FC